ตอนนี้เวลาตีสามสามสิบสามนาทีแล้วค่ะ เราถึงลานผ้าแดงแล้วค่ะ
เพราะว่ามัน พี่เคยมาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ KruJaa Channel วันนี้จะพาทุกคนไปสักการะรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานจอดรถ บี ที เอส ค่ะ เรากำลังจะขึ้นรถตู้ ตู้จะออกเวลาหนึ่งทุ่มแล้วไปที่เขาคิชฌกูฏถึงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรารอขึ้นรถตู้ไปกันค่ะ ถ้าไปถึงรถ ตอนนี้เราขั้นตอนการไปเขาคิชฌกูฏนะคะ จะต้องฉีดวัคซีนสองเข็ม มีผลตรวจ เอ ที เค แล้วก็จองรถตู้ไปขึ้นรถตู้ไปเขาคิชฌกูฏด้วยกันค่ะ ไปกันเลย นี่ค่ะ รถตู้เดี๋ยวจะพาเราไปเขาคิชฌกูฏเราจองมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปจันทบุรีไปเขาคิชฌกูฏค่ะ ตัวสู้ๆนะ พี่ชิด เขาคิชฌกูฏ มานมัสการรอยพระพุทธบาทปี หกห้า เราจะต้องจองผ่านแอป คิว คิว นะคะ แล้วก็ต้องเลือกที่อีเวนต์ แล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏระบุวันเวลาสถานที่ แล้วก็เลือกจุดขึ้นรถ จะมีสองจุด จุดขึ้นรถที่วัดพวงกับวัดกระทิงนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นรถของวัดพวงค่ะ แล้วเมื่อเลือกเวลาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับผลตรวจ เอ ที เค และฉีดวัคซีนครบสองเข็มค่ะ ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วขึ้นรถวัดพลวงค่ะ สองร้อยบาทไปกลับค่ะ โอเค
เพราะว่ามัน พี่เคยมาใช่ไหม
จุดเก็บเงินค่าเข้าอุทยานแห่งชาติ คนละ ยี่สิบ บาท ชาวต่างชาติ สองร้อย บาท นั่งรถกระบะต่อไปอีก แปด กิโลเมตร เราถึงตอนเที่ยงคืนมืดมาก ฉันไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้ นี่คือภาพที่ไปเมื่อสองปีที่แล้วค่ะ รถกระบะพาเราขึ้นเขาคิชฌกูฏด้วยความเร็วและเหวี่ยงแรงมาก ต้องจับให้แน่นๆ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ
เป็นเจ้าภาพข้าวสารนะเขียนชื่อนามสกุลครับ
ตอนนี้เรามาถึง รอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏแล้วค่ะตรงนี้บริเวณลานพระศิวลีจุดที่หนึ่งเป็นจุดแรกที่เข้ามาสักการะค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมจำนวนทรัพย์ปัจจัย
เดี๋ยวเราจะนำดอกดาวเรือง ไปไหว้พระศิวลีกันค่ะ
ทำบุญเป็นเจ้าภาพข้าวสารจากจังหวัดไหนครับ
ไปกันค่ะ
เป็นเจ้าภาพข้าวสารหนึ่งถุงหนึ่งร้อยบาท
Worship, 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 worship. Oh my, oh my, oh my, oh my goddess. Yeah, she the hottest. That's plain and simple. I bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up. Yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. I know that's nasty. Ooh, you know I like it. Ooh, you so enticing. Ooh, I'm so excited. Your
ปีขานปีมะเสงปีกุล
look the bestest.
นี่นี่นี่
สี่ปีนี้เป็นปีชงชงแปลว่าปัดหนึ่งร้อยได้หนึ่งถุง
อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดที่สองค่ะ ตรงลาน
ปัจจัยใส่บาตรนะ
พระแม่ธรณีเดี๋ยวเราจะเอาผ้า
สาธุโขโมทนา
สามสีไปผูก เพื่อขอพรพระแม่ธรณีกันค่ะ
หนุ่มหน้ามน คนรูปหล่อจากจังหวัดปราจีนบุรีรับพระศิวลี
นี่
Shots, I miss it, just forget you knew me. You know I need that. I can't deny it. And I will worship before I try it.
She said your body is a temple. Now I'ma break it down real simple. If you go inside, she controlling your mental. Damn, it's intense. Flip my world upside down. Fresh Prince. I've been praying to her presence ever since. She make me wanna worship, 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 worship. She make me wanna worship, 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 worship. Make me wanna worship.
ปีขานปีมะเสงปีกุล สี่ปีนี้เป็นปีชง ท่านใดเกิดสี่ปีนี้จะเป็นปีไหนก็ตามที มาลงชื่อ เป็นกองอำนวยการลานพระศิวลีมีอยู่ด้วยกัน
ที่จุดบริการเสลี่ยงสำหรับนั่งขึ้นไปข้างบนด้วยนะ
สามกองบุญ กองบุญแรกเป็นกองเป็นกองบุญสร้างหลอดไฟสร้างแสงสว่าง
เราก็ตดล้มไม่ได้นะ
ถวายเป็นพุทธบูชา ชีวิตรุ่งโรจน์โชติช่วง
ที่นี่ตอนกลางคืนอากาศเย็น ถอดแมสได้หายใจ สบายมาก อากาศโล่งเย็นสบายค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่สามเราจะมาสักการะองค์พระนอนองค์ใหญ่กันค่ะ
ปะ ความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาป แต่ว่าความละอายต่อบาปความเกรงกลัวต่อบาปอยู่ในใจของมนุษย์สิบประการ นะสิบประการตัดเอาท้าวเวสมาใส่พานให้พระอาจารย์นะ
ร้านพระพุทธเจ้าน้อยและหลวงพ่อเขียน จุดนี้เราสามารถขอพรให้คนในครอบครัว และขอพรเผื่อคนทางบ้านที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ด้วยค่ะ จุดเคาะระฆัง ตรงนี้มีเทคนิคให้ใช้เหรียญสิบบาท ซึ่งมีทั้งเงินและทอง เคาะระฆัง และสวดคาถาเงินล้านไปด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกเลยครับอันนี้ไม่ได้เหนื่อยนะหายใจแรงเฉยๆนะ <laughs> ฝนตกหรือเปล่าข้างล่างเนี่ย ไม่ตกนะทำไมพุ่งมาขนาดนี้ล่ะเนี่ย โอ้ยฝนตกไปทั่วฟ้าเนี่ย มาเดือนสามฝนตกลดได้คนเดียวเนี่ย
ตรงนี้เป็นจุดขอพรและโยนเหรียญอธิษฐาน เราจะเข้าไปไหว้ ตรงนี้ทางขึ้นลอยเสือใหญ่ เป็นจุดสำคัญมากค่ะ ใช้เหรียญอธิษฐาน ขอให้ตั้งเหรียญได้ เหมือนชีวิตที่ตั้งหลักได้ บริเวณนี้เราจะใช้กระเป๋าสตางค์ของเงินทอง นำกระเป๋าสตางค์ไปวางบริเวณรอยเท้าเสือใหญ่และอธิษฐานค่ะ กินน้ำมะตูม
นะไม่ว่าจะเป็นทุก กิจการมือจัดห้างร้านนะคุณโยมท่านไหนเนาะเป็นเจ้าภาพปูนเพราะปูนใช้เยอะ นะอิฐหินทรายคิว นะใช้เสียงนี้ในการบอกบุญบอกกุศล จ้ะ คุณโยมมารับได้เลยจ้ะ อนุโมทนาบุญเนาะ สาธุ
เปิดกระเป๋า กระเป๋าตังค์ไหมกระเป๋าตังค์มีไหมกระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์
เปิดกระเป๋าตังค์ด้วย
อธิษฐานว่า
รับทรัพย์ บริเวณถ้ำฤาษีหนึ่งร้อยแปด
เงินทองไหลมานะชัยอังจับจับเป๋าด้วย
ให้เปิดกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์
เงินทองไหลมานะชัย
บริเวณถ้ำฤาษีซึ่งอยู่ใต้หินรอยพระพุทธบาท ปีนเข้าไปรับพลังงาน อธิษฐานขอให้พระแม่ธรณีคุ้มครอง ขอกลับมานะคะ ขอกลับมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาใหม่เอาใหม่
คนละสองร้อย การบุญนะครับบุญเป็นเจ้า กำลังศรัทธา
ตอนนี้เรามาถึง
หรือจะเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าและเพล
ลานรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา ตีหนึ่งยี่สิบสามนาทีค่ะ
นะทำบุญวันนี้เท่ากับเรานั้นได้เป็นเจ้ากองทุนแล้วก็คือกองทุนการศึกษาเล่าเรียน แก่พระสงฆ์คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรี ก็คือจะต้องศึกษาเล่าเรียนตรงนี้ถึงจะได้รับการแต่งตั้งจาก
ถึงแล้วค่ะ
อาจจะได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส นะ แล้วในช่วงท้ายระดับปริญญาตรี สิบสอง สิบสามขั้นนะฮะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเดินลงบันไดไปทางด้านขวามือจะเป็นถ้ำพ่อปู่นะครับ
ให้ขอพรแค่ข้อเดียวเท่านั้น พระพุทธเจ้า
นอกจากจะมีพ่อปู่
พระพุทธเจ้าปางประสูติ เดี๋ยวเราจะเอาทองไปแปะที่รอยพระบาทกันนะคะ
อิมัง
แล้วก็มงกุฎ
พุทธปาทัง
พระพุทธเจ้า
สัจจะ
ว่าที่
แล้วก็รอยฝ่าพระหัตถ์
ข้าละเวนะ วันทานะ นะมามิหัง
เล็กๆของโลกนั่นแหละนะครับนะอย่างใดอย่างหนึ่งติดต่อสอบถาม เจ้าหน้าที่ของเราได้นะครับนะ เจ้าหน้าที่ของเราจะได้บรรยายสรรพคุณและ
ขอลูกหลานลูกหลานก็บอก
รอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ
เป็นหนุ่มเป็นสาวนะรีบทำเอาเองนะเดี๋ยวจะเป็นอย่างป่า
เป็นรอยพระพุทธบาทที่สูงที่สุดในประเทศไทย ชาวพุทธเชื่อว่าการได้กราบสักการะรอยพระพุทธบาท เปรียบได้กับการเข้าเฝ้าองค์พระพุทธเจ้า ถือเป็นกุศลเป็นบุญอันยิ่งใหญ่
โมสามจบพร้อมกันเสียงดังๆนะโมตัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
พุทธปาทัง
พุทธปาทัง
สัจจะ
หินลูกพระบาทหรือหินลูกบาศก์ก้อนหินใหญ่
ข้าละเวนะ วันทานะ
รูปทรงคล้ายบาทคว่ำเป็นหินก้อนใหญ่
นะมามิหัง
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ สัจจะ
ข้าละเวนะ
คาระเวนะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ทุติยัมปิ
ทุติ
นะครับที่
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะกราบได้ทั้งสองรอย
มีพระของนะครับ
ทางนี้เป็นฝ่าพระหัตถ์นะแม่กวนอูแม่หนูนะที่แม่หนูเลยนะ หินลูกบาศก์ที่ปิดไว้นะเป็นของคุณพระพุทธเจ้านะเห็นไหมเออเป็นนาคาเลยนะคุณโยมนะ เออครับ
มงกุฎพระพุทธเจ้าเดี๋ยวเราเอาแผ่นทองไปปิด
กราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่านะโมสามจบพร้อมกันเสียงดังๆจะได้ร่ำรวย
พระมงกุฎพระรอย มงกุฎพระพุทธเจ้า
นะ โมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันทานะ
วันทานะ
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ทุติยามปิ
ทุติยัมปิ
ตติยามปิ
เรียกว่ามงกุฎพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเราเอาแผ่นทองไปปิด และใช้หน้าผากแตะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ข้าพเจ้าของ
หลวงพ่อเขียนได้สอนว่าเท้าของพระพุทธองค์
ขอให้ข้าพเจ้า
แม้ประดิษฐานอยู่แห่งหนตำบลใด
และครอบครัว
ถ้าเรามีความเชื่อมั่นเคารพกราบไหว้
ได้มีทรัพย์สมบัติ
ด้วยใจอธิษฐานแล้ว
เดินทางในภพใด
ย่อมสำเร็จเป็นสิริมงคลแก่ผู้นั้นตลอดไป
ขอให้มียศศักดิ์ เป็นเศรษฐีทำไม่เอานะ
นะส่วนปีหน้าก็มาขอ
ประมาโทอมตังปตังความไม่ประมาทเป็น
ขณะนี้
เราปิดทองรอยพระพุทธบาทแล้วก็ตรงมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็ฝ่าพระหัตถ์สามจุดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตอนนี้เวลาตีสองครึ่งแล้วนะคะตอนนี้หมอกลงเยอะมากอากาศหนาวมากเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ลานผ้าแดงกันค่ะ สี่ร้อย เมตรด้านบนค่ะ
กราบ
ประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาท
กราบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เริ่มสองกุมภาพันธ์ถึง สองเมษายน
โอกาสที่ขอ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ดังๆจะได้ร่ำรวยนะโมตัสสะ
จุดปฐมพยาบาล มียาสำหรับทาแก้ปวดเมื่อยบริการ หินบาทพระอานนท์ ไหว้ขอพรหนึ่งข้อ และเวียนสามรอบ ถึงแล้วลานผ้าแดงไปผูกผ้าแดงอธิษฐาน เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่และพรที่ขอ และนำไปผูกกับต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้เราอยู่ตรงลานผ้าแดงแล้วนะคะ เราอธิษฐานขอพรเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาตีสามสามสิบสามนาทีแล้วค่ะ เราถึงลานผ้าแดงแล้วค่ะ แล้วเราก็ผูกผ้าแดงอธิษฐานขอพรเรียบร้อยแล้วค่ะ เผื่อญาติพี่น้องครอบครัวแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านด้วยนะคะ ขอพรที่ขอจงสำเร็จด้วยค่ะ สาธุ ตอนนี้เราถึงผู้พิชิตสุดเขตแดนบุญขุนเขาคิชฌกูฏลานผ้าแดงแล้วนะคะ
พระทัยกรม กำไล
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา ตีห้าสี่นาทีค่ะ เราขึ้นไปตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะ ไหว้สักการะทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็ตลอดทางเราก็ได้ทำบุญ แล้วก็นมัสการสักการะทุกจุดแบบละเอียดครบทริปหน้า KruJaa ไปไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ทริปนี้บ๊ายบายค่ะ ผู้ที่ลงมาก่อนจะมานอนพักที่เตียงผ้าใบเพื่อรอเวลารถออก ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้โปรดกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ